ปลูกแตงโมแล้วแล้วจ้ะเที่ยงนี่กินข้าวกับตำแตง ตำแตงปูดอง ใส่อีปูดองใส่อีปูดองแซ่บๆ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาติปิ้งปลานิล
อืม
ปิ้งปลาส้มปลาพร้อม ปิ้งปลาส้มปลา
ปลาให้ตัวถึงแม้ มาขึ้นมาดิ
ว่างก็ไง
ยาไปให้กินคือกันหมด
จ้าตลาดไปหดให้พูดแล้ว ได้แล้วแล้ว ตำแตงตำแตงกินข้าว หลังจากปลูกแตงโมได้แล้ว แตงก็เก็บมาจากข้างสดๆเลยเนี่ย
ก็เบิ่งกันมึงหนีมาเบิ่งมันบ่อนเด้อ
ที่แต่ไปเก็บมาค่ะเก็บแตงสดๆเลย กรอบหวาน
มันแจงบ่ปลอดจ้ะมึง
มันบ่ต่อดอกยายจัน
มันหนาวจิ มันก็ไปกินเนี่ยจะจ้ำเป็นจังบ่สวบ
ตำแตงสู่คุณยายๆกินค่ะ ลูกจ้างกิติมศักดิ์ <laughs> ผู้สูงวัย
กระโต๊ะนั่นดอกสูตรกระปุกมันปลาเขาแปะๆจังแต่ ใหญ่ออกไปอย่างคุณ
อันใด
มันปลาน่ะ
โอ้กระปุกปลาร้าเพิ่นเฮ็ดเอง
อืม
ตั้งหลายตัว
เอามาสูตรเข้าไปเฮี้ยงกันไม่คุณนั่นจัง
4-5 ปุก กระปุกปลาร้าเพิ่น ได้ปลาวังน้ำลงน้านะคะ แต่กระปุกใหญ่ๆ ปลาร้าปลาเค็งปลาขาวมันแบบไง
สิบ่แม่นเด้อ
แม่นบ่ยายแต้น ปลาเค็งปลาขาว ปลาคอ
เออก็สูตรเข้าไปแปะๆ
ที่เอา ป่าในกระชังค่ะ ป่าในกระชังที่เพิ่นใส่กระชังไว้ ยายจันมารับไหมเนี่ย เอายังไงเนี่ย
นั่งจนว่านั่นก็บ่เห็น
บ่กินดอกมันหนาว นี่เอาปลาในกระชังที่เพิ่นใส่ไว้นี่เราไปเผา บ่ต้องเอายาก นี่ค่ะ ปลา พุ่นน่ะ แซ่บ
นี่ก็แนวสั้นไว้เนาะมัดไว้เขาดีๆเด้อ
ตั้งไว้สิ
สิมัดไว้ให้อยู่ได้แล้วค่ะได้สองตัวไปปิ้ง
คือบอกใส่สิที่ใส่ถุงให้เลย
เอา
อาหารเที่ยงนี่จ้ะ
เอาใส่ตู้เย็นมาตำนั่นน่ะ
อันนี้ส้มปลาตะเพียนที่ยายจันเราตำค่ะแต่ว่ากินสุกเอาไปย่าง ปลานิลมัน
ผู้บ่แจ้น
มันขึ้นมาคือแล้ว
แม่นบ่มันกำลังกลับปรับตัวใหม่เนาะมันเอาขึ้นมาแต่นึกว่ามันสิตาย <laughs> มันนอนตะแคง
มาท่านได้กินเตรียม
ค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงตำแตงปูดอง ปิ้งปลานิล ปิ้งส้มปลา
วันตายใช่ไหม
ยายจัน ตำส้ม ตำพริกแล้วค่ะตำพริกแล้ว
อืม นั่นสิแกกะลิ
มันเสียมก็เลย
มันเด่นแตกเลยจัน เขียวๆแตก
ว้ายสิห้องหาหยังสิจะออกเที่ยวสิ
ไก่น้อยบ่แม่ยาย ไก่น้อยเห็นบ่
ไปน้อย
ไก่น้อย ยายจัน
เอาใจเราซ่อน
เด้ซ่อนยายจันเห็นบ่ ตำบักแตงใส่บักขามมันจังแม่นแนวกันแม่นบ่
เนียน
ส้มบักขาม
ต้นมะขามมันก็นัว
ไอ้ปูคือออกก่อน อ่ะ เดี๋ยวเขายั่วๆเขาจังใส่ปูที่หลังเนาะ
เนียน
เขย่า เขย่าก่อนบ่
อืม
ข้นด้วยนะข้างกลางก้นมัน ขอนก้น <laughs> ขอนก้นค่ะขอนก้น ตำแต่งกินเที่ยงแซ่บ
อืม
ๆลืมขามลืมขาม
ลืมถามใจ
ขามเปียก
ถามเปียก ชิมดู
ขออนุญาตใส่มือชิม จัน
พอดีบ่
พอดีแล้วพอดีแล้ว
เนาะ
ความสม
ปูใส่บ่นะ
อ่ะแกะปูใส่
ปูไม่แต่หมูปูแมวหันดีแท้วะ อืม
บ่เอากุ้งดองโอ้บ่เอา นั่นสาระไงมันออกเลยเอาใส่
เอาใส่รส
ใส่เลยไม่ไงบ่เพียง
กันเลย <laughs>
แซ่บๆ
พุ่นน่ะมันน่ะ
มันเหลือแท้
อืม
หอมแต่ละหมักใส่กระเทียมเอากระเทียมใส่น้ำด้วย
เจ้
จ้า
แค่นี้ก็พร้อมที่จะนะ
หอม
กระเทียมกระเทียมสดเท่านี้แหละแล้วทุบใส่ผสมกับน้ำปลา
โอ้ เออ
จ้า
เสร็จพิธีแล้วบ่น่ะ
เสร็จแล้วจ้าปลาก็สุกแล้วเรียบร้อย ปูดอง มาเด้อค่ะกินข้าวเที่ยงแซ่บๆน้ำกันปิ้งปลา
เอาเด้ อไปกินข้าวน้ำกันเด้อ
ว่าคุณยายตาคุณยายจันยายแต้นไปเอิ้นตะลาอยู่
ตำส้มแตงกับปิ้งปลากับส้มปลา
คุณน่ะเฮ้ยคุณยาย
มีแต่แนวแซ่บๆมาผู้ใดสิกินก็ได้
คุณน่ะคุณยาย
เอาเชิญเลย
เชิญเชิญ
มีหอด
เชิญเชิญ
เชิญ
แคบหมู
แคบหมู เข้าไป
แน่นดีเนื้อแน่นดีดีอาจารย์มัน ปิ้งสุกแล้วจ้าปิ้งสุกแล้วสมปลา
อืม
สมปลาตะเทียบเพียน
มันให้ดีสมแกงก็ได้
อืม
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 ยังไม่แล้วสิว่า นี่เอา
อ่า